เอาฝาปิดก่อนลูก ฝาปิดทำไงครับ ปิด ปิด ไม่เอาเหรอ ไม่ปิดเหรอ ปิดสิ ปิดเร็ว ปิด เอาฝามาปิดก่อนเลยคนเก่ง ไหนปิดยังไงเอ่ย บอกคุณยายสิ ปิด ปิด ปิดสิ ปิดสิ ใครจะปิด อานะหรือเปล่าอานะปิดไหม ปิดขนม โอเค ปิดแล้วล็อกด้วยเนาะลูกเนาะ มา ปิดแล้วล็อก เดี๋ยวคุณยายช่วย เดี๋ยวคุณยายช่วย คุณยายช่วย คุณยายช่วย ไม่เอาเหรอ ไม่เอา ไม่ปิดใช่ไหม ไม่เอา ไหนกินชิ้นเล็กๆ หยิบชิ้นเล็กๆ อร่อยไหม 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 อุ๊บ เอาฝามาปิดก่อนเร็ว คนเก่ง เอาฝาปิดขนม เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ เอามาปิดสิครับ ปิด ล็อกได้ไหม เดี๋ยวคุณยายช่วยล็อก ไม่ล็อกเหรอ ไม่ล็อก โอเค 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 หยิบกินชิ้นเล็กๆนะ อย่าวางที่พื้น มันสกปรก เอามาวางที่กล่องลูก เอาขนมมาวางที่กล่องอะนะ ไม่เอาหลายชิ้นลูก ให้คุณยายถือให้ เดี๋ยวคุณยายจับให้ ไม่ปิดเลย เดี๋ยวคุณยายต้องปิดเอง เห็นไหม โทรศัพท์คุณยาย อย่าเล่น อย่าเล่นโทรศัพท์คุณยาย ฮัลโหลหาใคร ฮัลโหลหาใครครับ ฮัลโหลหาใครครับ หาใครครับ บอกสิ หาใครครับ ฮัลโหลหาใครครับ เดี๋ยวคุณยายปิดให้ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ ขนมอะนะ คุณยายปิดให้แล้ว อันนะจะแกะอีกเหรอลูก แกะอีกใช่ไหม แกะเองได้ไหม ลองแกะดูสิ แกะเองได้ไหม ไหนลองแกะดูสิ แกะได้ไหม แกะดู อ๋อ ให้คุณยายแกะให้ ให้คุณยายแกะให้เหรอ มา มา เอามาใกล้ๆคุณยาย เอามาใกล้ๆคุณยาย หนึ่ง สอง สาม จื้อ หันหน้ามาทางนี้เร็ว หันหน้ามา เดี๋ยวคุณยายแกะให้ เนี่ย วิธีการแกะ แกะสองข้างไหม แกะอย่างนี้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวมันจะล้ม เดี๋ยวมันจะคว่ำ นี่ แกะอย่างนี้ เออ อย่าทำแรงลูก อย่าทำแรง เดี๋ยวคุณยายแกะให้นะ เปิด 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 เดี๋ยวคว่ำ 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 อ่ะ เปิด โอเค หยิบกินชิ้นเล็กๆ อย่ากินชิ้นใหญ่ อ่ะ เดี๋ยว ให้กินชิ้นเล็กๆ ไม่วางกับพื้นลูก เอามาใส่กล่องไว้ลูก เอาใส่กล่องไว้เร็ว อันนะใส่กล่องไว้ลูก อันนะ อันนะ แล้วอันนะก็ไม่สนใจ เห็นไหม พออันนะมาแกะแล้วอันนะก็ไม่สนใจ แล้วโทรหาใคร อ่านอะไร อ่านอะไร อ่านหนังสือใช่ไหม มีหมาไหม ดูซิ หมา ไม่สนใจขนมแล้วทีนี้ อ้าว หมา แมว นั่งทับขนมหรือเปล่า นั่งทับไหม เอาอีกแล้วเหรอ กินอีก ไม่เอาวางที่พื้น กินนิดๆ กินเล็กๆ กินชิ้นเล็กๆ ลูก เออ โอเค เราไม่วางที่พื้นนะ นะ ปิด เออ ปิดฝาลูก อย่าให้สกปรกนะ ปิดฝาไว้ ไหนขนมอันนะที่วางที่พื้น หยิบขึ้นมาสิลูก หยิบใส่กล่องลูก ขนมวาง อ่ะ หยิบใส่กล่อง ไม่ยอมหยิบใส่กล่องเลย ดูสิ ดูสิ นี่ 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 หยิบใส่กล่องนะ หยิบใส่กล่อง ปิด ปิด ล็อกเป็นไหม ให้คุณยายช่วยไหม ล็อกเป็นไหม อ่ะ คุณยายจะช่วยล็อกให้ มา คุณยายช่วยปิดให้เนาะ อ่ะ โอเค อ่ะ เปิด อ่ะ ปิด อ่ะ ปิด ไม่ปิดละ เอาไปใส่มา โอ้ย โอ้ย โอ้ย